รู้ไหมว่า รักแท้ที่ใกล้ตัวที่สุด อาจจะอยู่ในเรื่องที่เรามองข้ามไป เราเชื่อว่าทุกคนคงเคยเจอโมเมนต์ที่กลับบ้านไปแล้ว เจอข้าววางอยู่บนโต๊ะ ถึงแม้จะบอกแม่ไปแล้วว่ากินมาแล้วนะ แต่แม่ก็ยังเตรียมไว้ให้เผื่อเราหิวอีก หรือตอนที่ตื่นเช้ามา แล้วเจอเสื้อผ้าที่รีดเรียบร้อยแขวนรออยู่ ทั้งๆ ที่เมื่อคืนเราก็โยนมันไว้บนเก้าอี้แบบนั้นแหละ บางทีก็เป็นการบ่นๆ เรื่องที่เราชอบนอนดึก ทั้งๆ ที่รู้ว่าเราก็คงทำเหมือนเดิม แต่แม่ก็ยังบ่นอยู่ดี เคยสังเกตไหมว่า ความรักของแม่มันซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้แหละ สิ่งที่เราอาจจะมองข้ามไป เพราะคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเรื่องที่เราเล่ามามันตรงกับใครหลายๆ คน กดไลค์ให้เราหน่อยนะ อยากรู้ว่ามีใครรู้สึกเหมือนกันบ้าง บางทีความรักมันก็ไม่ได้แสดงออกด้วยคำพูดหวานๆ หรือการกระทำที่ยิ่งใหญ่ แต่มันคือความห่วงใยที่แสดงออกมาในทุกๆ วัน แล้วทุกคนล่ะ เคยเจอความรักจากแม่ที่ซ่อนอยู่ในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ อะไรบ้าง มาแชร์ให้เราฟังหน่อยสิ บางทีการที่เราได้เห็นมันชัดขึ้น อาจจะทำให้เราเข้าใจความรักของแม่มากขึ้นไปอีกได้นะ